อ๋อโอเคนะ
สวัสดีครับ
ขอเสียง
เรากัญชลีครับผม ไหนใครอยากโยกครับผม ร้อนมากเลยครับโยกไม่ไหว ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง ก็ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ ฉันก็รู้ตัวเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าไปคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง ก็ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝัน ที่แท้ที่รกร้างว่างเปล่า ที่สร้างด้วยกันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเก่า พร้อมที่จะทนจะเหนื่อยจะมีสักเท่าไรจะทำให้เธอได้หัวใจให้ดี และพร้อมที่จะทำให้คำว่ารักตลอดไปตอบแทนให้เธอด้วยหัวใจตรงนี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง ถ้าขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือ งสำคัญ ถ้าเธอไม่รักเราเป็นตำนานถ้าเธอไม่รักเราเป็นฝัน ทางที่เรารักว่างเปล่าจะสร้างด้วยกัน นี้ต้องดีกว่าเก่า ให้ดีสักอย่าง จะขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ ถ้าเธอไม่รักเราเป็นตำนานถ้าเธอไม่รักเราเป็นฝัน ทางที่เรารักว่างเปล่าจะสร้างด้วยกัน นี้ต้องดีกว่าเก่าถ้าเธอไม่รักเราเป็นตำนานถ้าเธอไม่รักเราเป็นฝัน แต่ที่เรารักว่างเปล่า สร้างด้วยกัน นี้ต้องดีกว่าเก่า นี้ต้องดีกว่าเก่า ร้อนมากเลยอะ ไม่มัน ไม่มันเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ เพลงนี้ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ เพราะว่านักร้องเขาไปขายเนื้อแล้ว นักร้องเขาไปขายเนื้อ แป๊ว
กองเชียร์เนี่ยเต็มร้อยจริง ตอนนี้มันจะเกินร้อยแล้วกองเชียร์ จบไปแล้วนะคะเพลงแรกเพลงแดนเนรมิตนะคะ
ตามมาเลยเพื่อน เร็วเพลงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วเร็ว ยิ้มให้กับฉันหน่อย กันเล็กน้อยค่อยๆรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ และไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อนหากไม่มองนัก เพราะเธอจะน่ารัก ขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ
คนไหนจะเต้นก็เอาเสื้อเข้าข้างในก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตัวอย่างเรามีให้ดู เสื้อเข้าข้างในเรียบร้อยนะคะเต้นได้
ช่วยมาหาหน่อยฉันเฝ้าคอยที่จะบอกรัก จะได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้เธอทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเคยบ้างโปรดเธอเข้าใจ ที่เป็นไปนะเต็มไปด้วยรักเธออาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักเธออาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ เฝ้าดูแลดวงใจก่อน หากใครทำใจฉันใจร้อน เธอจะรู้สึกขึ้นและห่วงไหม เป็นไปนะเต็มไปด้วยรักเธออาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยรักเธออาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป ช่วยร้องนะครับ ใจ ไม่จากเธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใคร มาเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยรักแต่อาจจะคิดเกินไป จากใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป ขอบคุณมากครับ
มาแล้ว